สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Snow White and the Huntsman เป็นเรื่องราวของ Snow White ที่เรารู้จักที่กระจกวิเศษบอกว่าเธอนั้นสวยกว่าราชินีแห่งความชั่วร้าย การตามล่าและทำลายเจ้าหญิง Snow White จึงได้เกิดขึ้น แต่หลังจาก Snow White โดนยึดเมืองไป เขาก็ได้เจอกับพรานป่าคนหนึ่ง ซึ่งพรานป่าคนนี้ได้รับคำสั่งมาเพื่อฆ่า Snow White แต่พรานป่ากลับเลือกที่จะฝึกการต่อสู้ให้เธอแทนเพื่อกลับไปทวงบัลลังก์ของเธอคืน ซึ่งหนังเรื่องนี้จะแตกต่างกับ Snow White ที่เราเคยดูในตอนเด็ก และหากทุกคนพร้อมที่จะฟังเรื่องราวเรื่องนี้แล้วเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่องค์ราชินี เธอกำลังเดินอยู่ท่ามกลางหิมะ และเธอก็ได้ไปเห็นดอกกุหลาบสีแดงดอกหนึ่ง ซึ่งเติบโตท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บอยู่เพียงดอกเดียว ราชินีจึงมีความฝันที่ว่าอยากจะมีเจ้าหญิงตัวน้อยที่ผิวขาวดุจหิมะ ปากแดงดุจสีของดอกกุหลาบ ผมดำเหมือนขนอีกา และกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเหมือนดอกกุหลาบดอกนี้ จากนั้นไม่นานราชินีก็ได้ให้กำเนิดองค์หญิงที่มีชื่อว่าสโนไวท์ สโนไวท์เธอนั้นทั้งงดงามและกล้าหาญทั้งอาณาจักรนั้นต่างยกย่องเธอพร้อมกับชื่นชมเธอทั้งที่เธอนั้นยังเป็นเด็ก แต่เวลาแห่งความปิติดีใจก็ไม่ได้อยู่กับพวกเขานาน เมื่อเวลาต่อมาองค์ราชินีได้เสียชีวิตลง ราชาวิลเลียมนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก ตั้งแต่องค์ราชินีจากไป ราชาก็ไม่เคยมีความสุขอีกเลย ทั้งอาณาจักรนั้นเศร้าหมองรวมถึงสโนไวท์ จากนั้นก็ได้มีกองทัพทมิฬกองทัพหนึ่ง ได้ออกมาล่อองค์ราชาวิลเลียมให้ไปออกศึก ซึ่งกองทัพนี้ไม่ใช่มนุษย์เลยแม้แต่คนเดียว แต่เป็นชุดเกราะและสามารถพังทลายได้อย่างง่ายดาย หลังจากที่เอาชนะกองทัพนี้ได้ พวกเขาก็ได้เห็นรถคันหนึ่งซึ่งภายในรถมีเชลยศึกอยู่หนึ่งคน ซึ่งเธอมีชื่อว่าลอเรนา เธอมีรูปโฉมหน้าตาที่งดงามจนทำให้ราชานั้นเกิดความหลงใหลในตัวเธอ และลืมความเจ็บปวดที่เคยมีมาทั้งหมด วันต่อมาเธอถูกแต่งตั้งให้เป็นราชินีคนใหม่ จากนั้นงานแต่งตั้งก็ได้เริ่มขึ้น ตอนนี้ศักดิ์ของเธอนั้นเป็นราชินีเรียบร้อยแล้ว ในคืนวันแต่งตั้ง ในขณะที่ราชากำลังจะร่วมสุขกับเธอ ราชาก็ได้มีอาการแปลกๆ ขยับตัวไม่ได้ จากนั้นเธอก็ได้ลงมือสังหารราชาโดยการเอามีดปักลงไปที่หัวใจของราชา หลังจากที่ราชาเสียชีวิตลง ราชินีก็ได้เดินไปเปิดประตูด้านหน้าของปราสาททำให้กองทัพทหารทมิฬบุกเข้ามาในปราสาทพร้อมกับยึดปราสาทได้ พวกมันได้ฆ่าทุกคนที่ขวางหน้า ส่วนสโนไวท์ในขณะที่เธอนั้นกำลังนอนหลับอยู่ เธอก็ได้ยินเสียงผิดปกติเลยเดินไปดูที่ห้องพ่อของตัวเอง และก็ได้พบว่าราชานั้นได้เสียชีวิตลงไปแล้ว จากนั้นราชินีก็ได้เดินเข้ามาเห็นสโนไวท์ สโนไวท์จึงรีบวิ่งหนีเธอไปทันทีโดยลงไปที่หน้าปราสาท สโนไวท์ได้เห็นวิลเลียมเพื่อนสนิทของสโนไวท์กำลังที่จะหนี สโนไวท์พยายามที่จะตามวิลเลียมไป แต่พ้นประตูเมือง ประตูเมืองมันก็ได้ปิดลงจนทำให้สโนไวท์นั้นถูกจับไว้ในปราสาทอย่างเดิม ส่วนองค์ราชินีเธอก็ได้เข้าไปในห้องของเธอ และก็ได้เอากระจกบานใหญ่ออกมาพร้อมกับถามว่าใครงามที่สุดในปัตตภีนี้ กระจกจึงออกมาบอกเธอว่าตอนนี้ราชินีน่ะงามที่สุดในปัตตภีแล้ว เมื่อเธอพอใจกับคำตอบจึงออกมาดูเชลยที่อยู่หน้าปราสาท จากนั้นก็ได้สั่งให้เหล่าทหารทมิฬทำการฆ่าพวกเขาจนหมด และได้กักขังสโนไวท์ไว้อยู่ในหอคอย จนเวลาผ่านไปตอนนี้สโนไวท์เธอก็ได้โตแล้ว เธอนั้นอยู่ภายในหอคอยแต่เพียงคนเดียว แต่แล้วอยู่ๆก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่ากาตาเธอถูกจับมาเช่นกัน สโนไวท์พยายามถามว่าทำไมเธอนั้นถูกจับมา เธอบอกว่าเธอกำลังหนีไปกองกำลังต่อต้านองค์ราชินี แต่ในระหว่างที่กาตากำลังหนีเธอก็ถูกจับมาที่นี่ ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าถูกจับมาทำไม ในฝั่งขององค์ราชินี เธอก็ได้ดูราษฎรของเธอนั้นอดอยาก เธอได้ให้น้ำบางส่วนจากปราสาทนั้นให้กับคนเหล่านั้นกิน และได้หันไปถามน้องชายของเธอว่า แต่ก่อนหน้านี้เราก็เคยเป็นขอทานแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เธอทำในปัจจุบันก็ถือว่าเมตตาแล้ว จากนั้นทหารของเธอก็ได้ไปจับสองพ่อลูกมาได้ ซึ่งชายคนที่จับมาได้นั้นก็มีหน้าตาที่หล่อเหลาเอามากๆ ราชินีจึงได้ไปดูด้วยตัวเอง แต่เมื่อเธอได้เข้าไปใกล้ๆชายหนุ่มคนนั้น ชายหนุ่มคนนี้กลับชักมีดออกมาและแทงเข้าไปที่ราชินี แต่พลังของเธอนั้นก็เหลือล้นมากๆ เธอไม่เป็นอะไรเลย เธอจึงได้สังหารชายหนุ่มคนนี้ลงในที่สุด แต่หลังจากเหตุการณ์นี้ เธอก็ได้บอกพี่ชายของเธอว่าดูเหมือนว่าพลังของเธอนั้นจะอ่อนลงมาก น้องชายของราชินีจึงได้ไปจับตัวกาต้ามา และได้ให้องค์ราชินีสูบอายุไขของเธอไปทำให้ราชินีฟื้นพลังขึ้นมาได้อีกครั้ง และได้ไปถามกับกระจกวิเศษอีกว่า ใครงามเลิศในปัตตภีกระจกจึงได้บอกว่าณตอนนี้นั่นก็คือราชินี แต่อีกไม่นานจะมีสตรีคนหนึ่งงามกว่าราชินีนั่นก็คือสโนไวท์แต่หากราชินีได้หัวใจของสโนไวท์มาในครอบครอง ราชินีจะไม่จำเป็นต้องสูบพลังชีวิตจากคนอื่นอีก ร่างกายไม่ร่วงโรย และพลังไม่ถดถอย เมื่อราชินีได้ยินดังนั้นว่าเธอนั้นสามารถเป็นอมตะได้ เธอจึงเรียกฟิลน้องชายของเธอพร้อมกับให้ไปเอาตัวสโนไวท์มา ส่วนสโนไวท์เธอก็ได้เห็นนกตัวหนึ่งบินมาเกาะที่กรงของเธอ จากนั้นเธอจึงปีนไปดูและก็ได้พบว่ามีเหล็กแท่งหนึ่งที่เธอนั้นสามารถดึงออกมาเป็นอาวุธได้ จากนั้นฟิลก็ได้เดินเข้ามาภายในห้องขัง สโนไวท์เธอนั้นแกล้งทำเป็นหลับ และฟิลก็ได้เข้ามาคุยกับเธอและได้ใกล้เธอเอามากๆ เธอได้ใช้โอกาสนี้ใช้เหล็กที่เธอนั้นดึงออกมากรีดเข้าไปที่หน้าของฟิลจนเขานั้นได้รับบาดเจ็บ และเธอก็รีบวิ่งหนีออกมาจากคุกแห่งนี้ แต่ในปราสาทมันก็ได้มีทหารเต็มไปหมด เธอจึงได้มุดท่อน้ำทิ้งไปและกระโดดลงไปในทะเล ฝั่งของฟิลก็ได้สั่งทหารตามตัวเธอกลับมาให้ได้ ส่วนสโนไวท์หลังจากที่เธอขึ้นมาบนบก เธอก็ได้ตามฝูงนกไปอีกครั้งหนึ่ง และก็ได้พบว่ามีม้าสีขาวนอนอยู่ตรงชายหาด เธอได้ขึ้นขี่ม้าและก็ได้ขี่ออกไป ทหารของราชินีก็ไล่ต้อนเธอมาติดๆ จนม้าได้วิ่งเข้าไปในบ่อโคลนตม จนม้าได้ล้มลงและติดอยู่อย่างนั้น ซึ่งม้าไม่สามารถขยับไปไหนได้แล้ว สโนไวท์จึงได้วิ่งเข้าไปภายในป่า ส่วนกองทัพทมิฬที่ตามมาพวกเขาก็ตามเธอต่อไม่ได้ เพราะที่ที่เธอเข้าไปนั้นก็คือไพรมืด ซึ่งเป็นเหมือนดินแดนต้องสาป สโนไวท์ได้เข้าไปภายในป่าแห่งนี้ และก็ได้พบกับสิ่งอาถรรพ์มากมาย เธอก็พยายามวิ่งหนีสิ่งเหล่านั้นอย่างสุดความสามารถ ส่วนฝั่งของราชินีเมื่อได้รู้เรื่องว่าฟิลนั้นพลาดท่าให้กับเด็กสาวธรรมดาที่มีเพียงตะปูแท่งเดียวเป็นอาวุธเธอก็ได้หัวเสียเป็นอย่างมากและเธอก็ได้ต่อว่าฟิลอย่างหนักเพราะตอนนี้สิ่งที่เธอต้องการนั่นก็คือหัวใจของสโนไวท์แต่น้องชายคนที่เธอไว้ใจที่สุดกลับทำงานพลาดแถมในดินแดนไพรมืดพลังของเธอนั้นก็ไม่สามารถก้าวก่ายได้จึงได้สั่งให้ฟิลนั้นไปหาคนคนหนึ่งที่จะสามารถเข้าไปภายในไพรมืดและตามตัวเธอกลับมาจากนั้นฟิลก็ได้ไปจับตัวชายคนหนึ่งมาซึ่งเขาเป็นพรานป่าที่มีชื่อว่าฮัมเบิร์ตหรือว่าพระเอกฟิลได้จับตัวพระเอกมาเพื่อรับคำสั่งจากราชินีเพื่อให้ไปตามตัวสโนไวท์กลับมาให้เธอราชินีได้แลกข้อเสนอว่าพระเอกนะต้องการเมียรักกลับคืนมาซึ่งภรรยาของพระเอกนั้นเสียชีวิตไปแล้วโดยถ้าพระเอกไปเอาตัวสโนไวท์กลับมาให้เธอได้ราชินีก็จะชุบชีวิตภรรยาของเขาให้หนึ่งชีวิตแลกหนึ่งชีวิตแน่นอนว่าพระเอกนั้นต้องตกลงรับงานพระเอกได้ไปตามหาตัวสโนไวท์ที่ไพรมืดพร้อมกับฟิลและทหารอีก3คนแต่ด้วยความฝีมือของพระเอกพระเอกก็หาตัวสโนไวท์ได้ง่ายๆเธอพยายามขอร้องให้พระเอกนั้นช่วยชีวิตเธอเพราะราชินีจะควักเอาหัวใจของเธอพระเอกจึงได้กันทหารออกมาก่อนและก็ได้ถามว่าจะเอาตัวเธอไปทำอะไรและบอกให้ฟิลน่ะทำตามสัญญาก่อนซึ่งสโนไวท์ก็พยายามบอกพระเอกว่าถ้าส่งตัวเธอให้พวกฟิลพวกเขาจะฆ่าพระเอกด้วยฟิลจึงบอกความจริงกับพระเอกว่าราชินีน่ะมีพลังของการพรากชีวิตคนต่อชีวิตคนแต่ไม่มีพลังของการชุบชีวิตคนและได้ด่าพระเอกว่าโง่เมื่อพระเอกได้ยินดังนั้นเขาจึงเข้าต่อสู้กับฟิลและทหารอีก3คนจนพระเอกจัดการทหารทั้ง3คนลงได้ส่วนฟิลก็ได้โดนอาถรรพ์ของไพรมืดเล่นงานจนทำให้เขานั้นเห็นภาพหลอนและไม่สามารถวิ่งตามพระเอกไปได้เขานั้นโมโหมากพร้อมกับบอกพระเอกว่าจะตามล่าพระเอกไม่ว่าพระเอกนั้นจะอยู่ที่ไหนส่วนพระเอกก็รีบวิ่งตามสโนไวท์มาจนเจอตัวเธอสโนไวท์พยายามบอกให้พระเอกช่วยเธอให้พาตัวเธอไปหากองทัพของดยุคที่ต่อต้านราชินีซึ่งพระเอกก็ต่อรองมีค่าตอบแทนที่แรกพระเอกนั้นไม่อยากจะยุ่งกับสโนไวท์เพราะดูเหมือนเธอนั้นจะเป็นตัวซวยแต่สุดท้ายพระเอกก็ยอมที่จะตกลงช่วยเธอตัดภาพมาที่กองทัพของดยุคซึ่งเป็นกองทัพที่วิลเลียมอยู่ซึ่งวิลเลียมก็คือเพื่อนสนิทของสโนไวท์ตอนเด็กและคนที่เป็นหัวหน้ากองทัพนี้นั่นก็คือพ่อของวิลเลียมได้มีข่าวมาบอกกองทัพนี้ว่าราชินีน่ะมีพลังแก่กล้ามากซึ่งเธอน่ะฆ่าไม่ตายและที่สำคัญองค์หญิงสโนไวท์นั้นยังมีชีวิตอยู่เมื่อวิลเลียมรู้เรื่องเข้าเขาจึงได้จะออกไปตามหาเธอทันทีต่อให้เธอนั้นอยู่ในไพรป่าและหาตัวเธอยังไม่พบและยังไม่รู้ว่าเธอเป็นหรือตายแต่วิลเลียมก็ยืนยันว่าจะไม่ทิ้งเธอเป็นครั้งที่สองส่วนฝั่งของฟิลเขาก็กำลังรวบรวมมือดีเพื่อที่จะออกตามล่าพระเอกและสโนไวท์เมื่อเขารวบรวมกองทัพขนาดย่อมๆเสร็จเขาก็กำลังจะออกตามล่าทั้งสองคนแต่ก็ได้มีนักธนูปริศนาคนหนึ่งได้เข้ามาขวางทางพวกเขาเอาไว้นั่นก็คือวิลเลียม วิลเลียมพยายามจะขอเข้ากลุ่มเพื่อเป็นนักธนู แต่ฟิลก็บอกว่าเขามีแล้วพร้อมกับบอกให้คนธนูของฟิลน่ะฆ่าวิลเลียมซะ แต่วิลเลียมก็สังหารพลธนูของฟิลจนวิลเลียมนั้นได้แทนที่ในที่สุด ส่วนฝั่งพระเอกและสโนไวท์ก็พยายามจะหาทางออกจากป่าแห่งนี้ ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเดินทางอยู่ พระเอกก็ได้สอนศิลปะการต่อสู้เล็กๆน้อยๆให้กับสโนไวท์จากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางกันต่อจนถึงสุดเขตของป่าไพรมืด แต่ก็ได้มีโทรตัวหนึ่งเข้ามาจู่โจมพวกเขา พระเอกพยายามเข้าต่อสู้ แต่เขาก็ไม่สามารถสู้กับโทรตัวนี้ได้เลย จนโทรได้หันไปเจอสโนไวท์และกำลังจะเข้าไปทำร้ายเธอ แต่เมื่อโทรจ้องหน้าสโนไวท์โทรกลับมีท่าทีที่นิ่งสงบขึ้นและเดินจากไปอย่างช้าๆ จนทำให้ทั้งสองคนรอดจากเหตุการณ์นี้และออกจากป่าไพรมืดมาได้ในที่สุด จากนั้นทั้งสองคนก็เดินมาเจอกับชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งซึ่งอยู่หลังป่าไพรมืด ชนเผ่านี้แปลกใจมากๆที่ทั้งสองคนรอดจากป่าไพรมืดมาได้ คนที่รอดถ้าไม่ใช่ภูตผีก็คือปีศาจ แต่พวกพระเอกกลับเป็นมนุษย์ธรรมดา หลังจากพยายามอธิบายว่าพวกเขานั้นไม่ได้มาร้าย ทั้งสองคนก็ถูกต้อนรับไปอย่างดีพร้อมกับมารักษาแผลให้พระเอก โดยหมู่บ้านนี้ส่วนใหญ่มีแต่ผู้หญิง เพราะผู้ชายน่ะพลีชีพไปหมดแล้ว ในระหว่างที่พระเอกกำลังทำแผลอยู่ คนทำแผลก็ได้บอกให้พระเอกฟังว่าสโนไวท์จริงๆแล้วคือเจ้าหญิง พระเอกจึงได้เดินเข้าไปถามสโนไวท์ว่าทำไมไม่บอกกันตรงๆ ซึ่งเธอก็บอกว่าก็ไม่ไว้ใจพระเอกไงตอนแรก ซึ่งพอตกดึกสโนไวท์ก็ได้คุยกับชาวบ้านเหมือนกัน ซึ่งชาวบ้านก็ดูเหมือนจะรู้ว่าเธอนั้นคือเจ้าหญิงทั้งหมดเลย ชาวบ้านที่นี่ทุกคนต้องมีรอยแผลเป็นที่หน้า เพื่อทำให้ตัวเองนั้นอัปลักษณ์จะได้ไม่เป็นเป้าหมายของราชินี พอตกดึก พระเอกก็ได้หนีออกไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ โดยพระเอกให้เหตุผลกับชาวบ้านว่า พระเอกนั้นเป็นตัวซวย ถ้าอยู่ใกล้ๆเธอแล้วก็เธอต้องซวยแน่นอน จึงได้รีบออกไปจากที่นี่ แต่ในระหว่างคืนนั้น กองทัพของฟิลและวิลเลียมก็ได้บุกมาเผาหมู่บ้านแห่งนี้ จนมีคนในกลุ่มคนหนึ่งใกล้จะได้ตัวสโนไวท์ไป แต่วิลเลียมก็ได้ยิงชายคนนั้นเสียชีวิตลง จากนั้นสโนไวท์ก็ได้วิ่งหนีไปอีกทางหนึ่ง และก็ได้มีคนเข้ามาจู่โจมวิลเลียมพอรู้แล้วว่าวิลเลียมนั้นทรยศ แต่วิลเลียมก็สามารถจัดการชายคนนั้นลงได้อย่างง่ายดาย ส่วนสโนไวท์เธอก็กำลังจะลงเรือไปกับชาวบ้านเพื่อหนีออกไปจากหมู่บ้าน แต่ก็ได้มีคนคนหนึ่งเข้ามาดึงตัวเธอไว้ โชคดีที่พระเอกนั้นมาช่วยได้ทัน โดยพระเอกนั้นเข้ามาจากด้านหลังแล้วก็พาสโนไวท์หนีไปอีกทางหนึ่ง จนสโนไวท์และพระเอกสามารถหนีออกไปจากหมู่บ้านนี้ได้ และหนังก็ตัดไปที่ราชินี ตอนนี้พลังของเธอนั้นถดถอยเป็นอย่างมาก และรูปลักษณ์ของเธอก็ดูแก่ขึ้น ในอดีตของราชินีตอนเด็กๆ แม่ของเธอนั้นพร่ำสอนเธอเสมอว่า ความงามเท่านั้นที่จะช่วยปกปักรักษาชีวิตของเราได้ จึงได้ร่ายมนต์คาถาใส่เธอ ให้เธอนั้นมีความสวยงามเพื่อรอวันหนึ่งที่จะแก้แค้นให้หมู่บ้านของเธอเอง แต่เวทมนต์นี้มันก็มีข้อด้อยตรงที่ว่า ถ้ามีใครสวยกว่าราชินีเกิดขึ้นมาแล้วก็ เวทมนต์ของเธอก็จะถดถอยทันทีนั่นก็คือสโนไวท์ส่วนฝั่งพระเอกหลังจากที่วิ่งหนีฟิลมา ทั้งสองคนก็ดันถูกคนแคระจับตัวไว้ได้ แต่เมื่อคนแคระรู้ว่าสโนไวท์นั้นเป็นเชื้อพระวงศ์พวกเขาก็เห็นทางสว่าง เห็นทางที่จะต่อต้านองค์ราชินี เป็นเวลาเดียวกันกับที่พวกฟิลกำลังมุ่งมาทางนี้ คนแคระจึงได้ปล่อยตัวทั้งสองคนและพาไปซ่อนในฐานทัพของคนแคระทำให้พวกฟิลที่ตามมาทีหลังไม่เจอตัวพวกพระเอก และวิลเลียมก็ยังมากับกลุ่มนี้เช่นเคย เพราะคนที่เหลือยังไม่รู้ถึงการทรยศของวิลเลียม ส่วนคนแคระก็ได้พาทั้งสองคนมาที่ดินแดนแห่งภูต ซึ่งที่นี่มีสัตว์น้อยใหญ่และอุดมสมบูรณ์มากๆ พอตกกลางคืน สโนไวท์ก็ได้ไปขอบคุณมิวเอ คนแคระตาบอดคนหนึ่ง และมิวเอก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ตอนที่พ่อขององค์หญิงปกครองประเทศทุกคนนั้นร่ำรวยมั่งคั่ง และคนแคระทั้งหมดนี้ก็มีหน้าที่ขุดเหมืองทอง แต่เมื่อพวกเขากลับขึ้นมายังโลกด้านบน พวกเขากลับพบว่าแผ่นดินนั้นแห้งแล้งเต็มไปหมด และทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อเล่าเรื่องโศกเศร้ากันหมดแล้ว พวกเขาก็ได้เริ่มจัดงานปาร์ตี้เต้นรำกัน คนแคระคนอื่นๆ ก็ได้ลงความเห็นกันว่า ตั้งแต่ที่ได้เจอนาง พวกเขาก็รู้สึกฮึกเหิมไปในทางที่ดี ส่วนบีทหัวหน้าของกลุ่มคนแคระก็ได้เข้ามาถามพระเอกว่า ยังไงกันแน่ที่ช่วยนางมาน่ะ เพียงแค่อยากได้ทองจริงๆหรอ ซึ่งพระเอกก็บอกว่าเขาก็ไม่แน่ใจ แต่บีทก็บอกว่าชะตากรรมของสโนไวท์น่ะถูกกำหนดเอาไว้แล้ว จากนั้นรุ่งเช้าก็ได้มาถึง เธอนั้นตื่นขึ้นเพราะว่านกมาปลุกเธอ ซึ่งมันเป็นนกตัวเดียวกันกับที่ไปหาเธอที่หอคอย จากนั้นก็ได้มีภูตออกมาจากตัวนก นั่นก็หมายความว่าคนที่คอยช่วยเธอมาตลอดนั่นก็คือภูต และภูตก็ได้นำทางเธอไปยังสถานที่สถานที่หนึ่ง ซึ่งคนแคระและพระเอกเมื่อเห็นเธอเดินไปก็ได้เดินตาม และภาพที่อยู่ตรงหน้าพวกเขานั่นก็คือกวางเผือกโค้งคำนับสโนไวท์เธอนั้นเปรียบเสมือนคลังของชีวิตเป็นผู้เยียวยาแผ่นดิน และนี่แหละคือชะตากรรมของสโนไวท์แต่ก็ได้มีธนูปริศนายิงเข้ามาที่ตัวกวางสีเผือก และกลุ่มคนที่ยิงนั่นก็คือฟิลพระเอกได้เข้าต่อสู้กับฟิล ส่วนคนแคระที่มีชื่อว่ากัตก็ได้พาสโนไวท์วิ่งหนี แต่คนที่ตามสโนไวท์อยู่ตอนนี้นั่นก็คือวิลเลียม ทันทีที่ทั้งคู่ได้เจอกันสโนไวท์ก็จำวิลเลียมได้ทันที เลยได้ห้ามกัตไม่ให้ทำร้ายวิลเลียม ส่วนพระเอกก็กำลังสู้กับฟิลอยู่ แต่ดูเหมือนว่าพระเอกนั้นจะไม่สามารถสู้ฟิลได้เลย ในขณะที่พระเอกกำลังจะโดนฟิลสังหาร พระเอกก็ได้มองไปเห็นท่อนไม้ที่มันอยู่ด้านหลัง จึงได้ผลักฟิลไปใส่ท่อนไม้นั้น และเขาก็โดนเสียบตัวจนพรุนและได้เสียชีวิตลงไป ฝั่งของราชินีก็ได้เจ็บปวดเป็นอย่างมาก เพราะเธอนั้นก็ได้ให้พลังน้องชายของเธอไปเยอะ เมื่อน้องชายของเธอตาย พลังของเธอก็ได้ถดถอยลงไป ส่วนฝั่งของสโนไวท์วิลเลียมและกัส อยู่ๆก็ได้มีคนเล็งธนูมาทางสโนไวท์กัสจึงได้เอาตัวของตัวเองไปบังเอาไว้จนเขานั้นได้เสียชีวิตลงไป สโนไวท์นั้นไม่มีทางช่วยชีวิตกัสได้เลย และตอนนี้ทุกคนก็ได้ยืนไว้อาลัยให้กับกัสที่เขาเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องสโนไวท์และทุกคนก็ได้กล่าวต่อหน้าหลุมศพของกัสว่าพวกเขาจะทวงบัลลังก์กลับมาให้ได้ ต่อมาพวกเขาได้ออกเดินทางเพื่อไปเสริมทัพกับกองทัพของดยุกจนได้ไปหยุดพักอยู่สถานที่หนึ่งซึ่งสถานที่นี้มีหิมะตก วิลเลียมและสโนไวท์จึงได้ไปเดินเล่นกันพร้อมกับระลึกความหลังว่า พวกเขานั้นเคยเล่นอะไรกันบ้างตอนเด็กๆ และวิลเลียมจึงได้ยื่นแอปเปิลให้กับสโนไวท์เหมือนที่เคยทำตอนเด็ก และสโนไวท์จึงได้บอกว่าจำได้ไหมมายากลที่เราเคยเล่นกันนะพร้อมกับกัดแอปเปิลไป จากนั้นวิลเลียมก็ได้กลายร่างมาเป็นราชินี ที่ตอนนี้เธอแก่ชราเป็นอย่างมาก และเธอก็ได้เตรียมมีดออกมาเพื่อที่จะดึงหัวใจของสโนไวท์ออกมา โชคดีที่พระเอกและวิลเลียมที่วิ่งตามมาทีหลังนั้นเข้ามาช่วยได้ทัน ราชินีจึงได้แปลงกายเป็นอีกาพร้อมกับหนีออกไปจากที่นี่ก่อน จากนั้นวิลเลียมพระเอกและคนแคระก็ได้รีบพาร่างของสโนไวท์กลับไปที่อาณาจักร โดยไปรวมกำลังกับพวกเหล่าดยุก ตอนนี้ทุกคนต่างคิดว่าสโนไวท์นั้นตายไปแล้ว พระเอกนั้นเสียใจอย่างหนัก นั่งกินเหล้าอยู่ข้างร่างของเธอ พร้อมกับพูดออกมาว่า พระเอกนั้นเคยมีภรรยาและปกป้องภรรยาของตัวเองไม่ได้ หลังจากที่ภรรยาตาย พระเอกก็ไม่สนใจใครทั้งนั้น จนได้เจอกับสโนไวท์เธอได้ทำให้พระเอกนึกถึงภรรยาเก่าของเขา ซึ่งสโนไวท์เป็นคนดี ดีทั้งจิตใจ ดีทั้งจิตวิญญาณ ตอนนี้พระเอกนั้นเสียใจที่ไม่สามารถปกป้องทั้งสองคนเอาไว้ได้ ไม่ว่าใครที่พระเอกอยากปกป้องก็มีแต่เสียชีวิตจากเขาไปจนหมด จากนั้นพระเอกก็ได้ก้มลงจูบร่างของเธอพร้อมกับเดินออกไป แต่แล้วอยู่ๆเธอก็ได้ฟื้นขึ้นมา ในฝั่งของวิลเลียมก็พยายามบอกท่านดยุกว่าเราต้องลุกขึ้นต่อสู้ได้แล้วเพราะสโนไวท์น่ะเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อให้เราน่ะต่อสู้ แต่ในระหว่างที่วิลเลียมกำลังพูดอยู่ อยู่ๆสโนไวท์ก็เดินออกมาจากปราสาท ซึ่งทุกคนนั้นอึ้งกันไปหมด เพราะต่างก็คิดว่าเธอนั้นเสียชีวิตลงไปแล้ว จากนั้นเธอก็ได้เดินเข้าไปหาท่านดยุกพร้อมกับขอให้เคลื่อนทัพเพื่อโจมตีปราสาทและยึดปราสาทของเราคืน เอาบ้านเมืองของเราคืนมาจากราชินี และก็ได้พูดปลุกใจทุกคนที่อยู่ที่นี่ จนทุกคนนั้นคล้อยตามพร้อมจะออกศึกกับเธอ พระเอกที่เดินมาเห็นทีหลังพระเอกก็ได้ยิ้มออกมาเพราะดีใจที่เธอนั้นยังไม่ตาย และทุกคนก็ได้โค้งลงคำนับแด่เจ้าหญิงสโนไวท์ในฝั่งขององค์ราชินี เธอก็ได้จับเด็กสาวมามากมายเพื่อดูดพลังชีวิต ตอนนี้ร่างกายของเธอนั้นไม่เหี่ยวเฉาอีกต่อไป ส่วนฝั่งของสโนไวท์และกองทัพของดยุกตอนนี้ก็ได้เคลื่อนพลมาถึงหน้าปราสาทแล้ว แต่พวกเขาก็มีปัญหาตรงที่ว่า พวกเขาต้องรอน้ำลงก่อนเพื่อที่จะไปหน้าประตู แต่พอไปหน้าประตูเสร็จน้ำมันอาจจะขึ้นก่อนที่จะพังประตูเข้าไปได้ แถมจำนวนคนของเราก็ยังไม่พอที่จะพังประตูเข้าไป สโนไวท์จึงได้วางแผนให้เหล่าคนแคระเข้าไปทางที่เธอนั้นหนีออกมาจากปราสาทโดยทางท่อ จากนั้นก็ได้ให้ลอบเข้าไปภายในที่คุมประตู เมื่อกองทัพของสโนไวท์เดินทางมาถึงประตูแล้วก็ให้รีบเปิดประตู และแผนก็เป็นไปได้ด้วยดี ตอนนี้กองทัพของพวกสโนไวท์เข้ามาภายในปราสาทแล้ว แน่นอนว่าพระเอกนั้นก็เข้าร่วมศึกนี้ด้วย และสโนไวท์จึงรีบบุกเข้าไปภายในปราสาท โดยเธอนั้นบุกเข้าไปคนเดียว ซึ่งวิลเลียมและพระเอกเมื่อเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งตามไป และตอนนี้สโนไวท์และราชินีก็ได้เผชิญหน้ากัน พร้อมกับกองทัพของวิลเลียมและพระเอกที่ตามมาสมทบ แต่ราชินีกลับใช้เวทมนต์ทำให้กระจกแตกมาจากด้านบน และกระจกก็ได้ก่อตัวมาเป็นสัตว์ประหลาดเข้าต่อสู้กับพวกพระเอก ไม่ว่าจะโจมตีมันยังไงมันก็ไม่มีทางสลายหายไป ไม่ว่าจะตัดหัวตัดขาตัดแขนพวกมันก็ได้งอกกลับมาเหมือนเดิม จนกลายเป็นศึกที่ยากลำบากสำหรับกองทัพนี้ ส่วนฝั่งของสโนไวท์ก็ได้เข้าต่อสู้กับราชินี แต่ดูเหมือนว่ามันจะห่างชั้นกันเกินไป ราชินีนั้นเป็นอมตะ ต่อให้เธอยืนอยู่กลางกองไฟ เธอก็ไม่เป็นอะไรเลย เธอนั้นเป็นราชินีที่ยึดมาหลายอาณาจักร ซึ่งแน่นอนว่าสโนไวท์ไม่มีทางที่จะสู้ได้ จนเธอนั้นได้เดินเข้ามาหาสโนไวท์เพื่อที่จะปลิดชีพสโนไวท์อยู่ๆก็ได้มีมีดจิ้มไปที่ท้องของเธอนั่นก็คือมีดจากสโนไวท์นั่นเอง เธอนั้นประมาทนึกว่าสโนไวท์ไม่มีดาบหรืออาวุธแล้ว จากการกระทำด้วยมือของสโนไวท์ทำให้พลังของเธอนั้นอ่อนลงมากๆ จนเธอไม่สามารถรักษาตัวเองได้ และเธอก็ได้เสียชีวิตหน้ากระจกวิเศษ ศึกครั้งนี้จึงได้ยุติลงโดยชัยชนะของพวกสโนไวท์และหลังจากที่ศึกยุติลง ก็ได้มีการจัดงานพิธีสถาปนากษัตรี ซึ่งแน่นอนว่ากษัตริย์ที่คู่ควรนั่นก็คือสโนไวท์ทุกคนต่างคุกเข่าสรรเสริญเธอในฐานะของกษัตริย์ ซึ่งแน่นอนว่าพระเอกก็อยู่ภายในงานนี้ พร้อมกับท่ามกลางความดีใจของประชาชนกันทั่วหน้า จากนั้นหนังก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Snow White and the Huntsman ในฝั่งของคะแนน IMDb ให้ไปที่ 6.1 คะแนน ส่วนฝั่ง Rotten Tomato นักวิจารณ์นั้นให้ไปที่ 49%ส่วนฝั่งคนดูให้ไปที่ 52%ครับ สุดท้ายนี้หวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ